หนี้นอกระบบแก้ได้เปิด 3 วิธีพ้นวงจรหนี้นอกระบบ เปิดวิธีออกจากวงจรหนี้นอกระบบที่เริ่มต้นจากตัวเองพร้อมทั้งช่องทางช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชน หนี้นอกระบบหนึ่งในปัญหาการเงินของคนไทยที่จูงใจให้กู้ง่ายๆไม่ต้องใช้หลักฐานไม่ตรวจเครดิตบูโรที่มักต้องแลกมาด้วยดอกเบี้ยสูงลิบ หรือบางครั้งมีการทวงถามสุดโหดตามมาด้วย ปฏิเสธไม่ได้ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้หนี้นอกระบบกระจายไปในวงกว้างคือการเข้าไม่ถึงสินเชื่อของประชาชนบางกลุ่ม โดยเฉพาะในยุคโควิด -19 ที่ประชาชนได้รับผลกระทบทางการเงินกันทั่วหน้า ใครที่กำลังตกอยู่ในวงจรเหล่านี้เรามาชวนกันหาทางออกรวมตัวช่วยกันปลดหนี้ ไม่ให้บานปลายไปกว่าเดิม 3 วิธีดังนี้ 1. หาทางปิดหนี้ เงินคือสิ่งที่เจ้าหนี้นอกระบบต้องการและแน่นอนว่าการออกจากวงจรนี้ต้องใช้เงินในการแก้ไข ทว่าไม่ได้หมายถึงการกู้อีกรายมาใช้คืนอีกรายแต่หมายถึงการจัดการเงินของตัวเองให้มีเงินมาปิดหนี้ เบื้องต้นอาจเริ่มต้นจากการปรับพฤติกรรมต่างๆเพื่อหาเงินเพิ่มเช่นลดรายจ่าย เพิ่มรายได้เพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้มีเงินเหลือสำหรับการจ่ายหนี้ที่อาจเริ่มต้นด้วยการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นลงอย่างค่าอาหารมื้อพิเศษ ค่ากาแฟที่แพงเกินตัวหรือค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นในตอนนี้แล้วหันมามองโอกาสในการเพิ่มรายได้ หรืออาจแปลงทรัพย์สินที่มีมูลค่ากลายเป็นเงิน รวมถึงพยายามหารายได้เพิ่มเติมจากความถนัดหรืองานอดิเรกของตัวเองเป็นจุดตั้งต้น เพื่อให้มีรายได้เข้ามาหลายทางหรือเป็นจุดเริ่มต้นของแหล่งรายได้ที่ต่อเนื่องในอนาคต 2. หันมาอาศัยแหล่งเงินกู้ในระบบ แหล่งเงินกู้ในระบบคืออีกทางเลือกที่สามารถช่วยให้ปลดหนี้นอกระบบได้โดยการปิดหนี้นอกระบบจากสินเชื่อในระบบที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าและมีหน่วยงานกำชับดูแลชัดเจน ปัจจุบันธนาคารของรัฐเช่นธนาคารออมสิน ธกส. และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยที่มักจะมีโครงการช่วยเหลือประชาชนแก้หนี้นอกระบบออกมาเป็นระยะระยะที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้เช่นโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้ไขหนี้นอกระบบจากธนาคารออมสิน สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อแก้หนี้นอกระบบตามนโยบายรัฐบาลวงเงินไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ Flat Rate 1% ต่อเดือน โดยมีเงื่อนไขว่าต้องนำไปแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เกิดจากการประกอบอาชีพหรือการอุปโภคบริโภคแต่ต้องไม่เป็นการนำไปชำระ Re-Finance หนี้ในระบบโดยคุณสมบัติที่สามารถขอสินเชื่อได้คือเป็นผู้มีการประกอบอาชีพที่มีรายได้สัญชาติไทยมีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป เมื่อรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ ต้องไม่เกิน 65 ปี มีถิ่นอยู่แน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้ เป็นผู้ลงทะเบียนหนี้นอกระบบ สามารถลงทะเบียนได้ในวันที่ขอกู้จากธนาคาร โครงการแก้หนี้นอกระบบของเกษตรกรและบุคคลในครัวเรือนจากธกส.เป็นการชำระหนี้นอกระบบที่เกิดจากเกษตรกรลูกค้า คู่สมรส บุตร บิดา มารดา เกษตรกรลูกค้า หรือของคู่สมรสที่อยู่ในอุปการะของเกษตรกรลูกค้า รายละเอียดเบื้องต้นคือวงเงินกู้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อราย วงเงินกู้ไม่เกิน 150,000 บาทต่อราย กรณีวัตถุประสงค์ในการสงวนที่ดินที่ทำกินที่ลูกหนี้ใช้ที่ดินในการจำนอง อัตราดอกเบี้ย 12% ต่อปี ระยะเวลาชำระหนี้ 10 ปี สูงสุดไม่เกิน 12 ปี ได้รับสิทธิประโยชน์ความคุ้มครองสินเชื่อกรณีเสียชีวิตไม่เกิน 100,000 บาทต่อราย และการคืนดอกเบี้ย 30% ของดอกเบี้ยที่ชำระหนี้ นอกจากธนาคารของรัฐแล้วยังมีสินเชื่อสถาบันการเงินต่างๆ เช่น สินเชื่อส่วนบุคคลที่มีทั้งแบบไม่มีหลักประกัน และมีหลักประกัน เช่น บ้านหรือทะเบียนรถ รวมถึงสินเชื่อ พิโกไฟแนนซ์ และสินเชื่อ พิโกพลัส ซึ่งดอกเบี้ยของสินเชื่อเหล่านี้น้อยกว่าดอกเบี้ยของหนี้นอกระบบ มีสัญญาชัดเจน และมีหน่วยงานทางการกำกับดูแลอีกด้วย 3. หาคนกลางมาช่วยไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ ข้อมูลจากคู่มือแนวทางการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบ สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน สคช. สำนักอัยการสูงสุด ระบุว่าผู้เป็นหนี้นอกระบบสามารถติดต่อ สคช. สำนักงานอัยการสูงสุด สายด่วน 1157 เพื่อขอความช่วยเหลือเรื่องหนี้นอกระบบได้ โดยคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นอกระบบประจำจังหวัดจะช่วยเป็นตัวกลางในการเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้นอกระบบให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่าย ทั้งนี้สำหรับลูกหนี้ที่มีความสามารถในการชำระหนี้น้อย จะมีคณะอนุกรรมการฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพในการหารายได้ของลูกหนี้นอกระบบในทุกจังหวัดช่วยฝึกอบรมอาชีพ ฝีมือแรงงาน และให้ความรู้ทางการเงิน โดยลูกหนี้นอกระบบสามารถขอคำปรึกษาและร้องเรียนปัญหาหนี้นอกระบบได้ที่หน่วยงานราชการประกอบด้วย ศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง 359 ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดและศูนย์ดำรงธรรมอำเภอกระทรวงมหาดไทยโทร 1567 ศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้และประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมกระทรวงยุติธรรมโทร 025753344 ข้อมูลดีๆสำหรับการปลดหนี้ปลดล็อกชีวิตติดหนี้ มาพ้นจากวงจรของหนี้นอกระบบกันค่ะ ข้อมูลดีๆ สาระดีๆ เรื่องการเงิน Coach A Easy Money Coach A สอนการเงิน